สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะเอาการ์ดจอของ MSI มาให้ดูนะครับ แต่เป็นการ์ดจอที่เราจะมาซ่อมนี่คือไม่ได้ซ่อมได้นะครับ แต่เราจะเอามาเป็นเอาไว้เป็นแนวทางการซ่อมแล้วกันนะครับ ก็คือ การ์ดจอตัวนี้นะครับเป็นของ AMD RX 480 นะครับ ก็คือเป็นของ MSI นะครับ RX 480 Gaming 8 GB นะครับผม การ์ดจอตัวนี้ที่เรามาลงนะครับ เราไม่ได้เอามาสรุปว่าเราซ่อมได้นะครับ แต่เรามาเป็นแนวทางในการที่เวลาเราจะหาแนวทางการซ่อมนะครับ ก็เอาไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวนี้เราก็ได้เช็คคร่าวๆหมดแล้วนะครับ คือเมนบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็คือโดยรวมแล้วก็คือจะมีชุดไฟที่ออกก็คือมี2มีหม้อแปลง 0.9 โวลต์ 0.1 โวลต์ อะไรประมาณนี้ครับ 1 โวลต์ 0.1 ไม่มีนะครับ ประมาณ 1 โวลต์นะครับดีโดยรวมก็คือประมาณ 1 โวลต์ทั้งคู่แล้วกันนะครับ มันจะประมาณ 0.9 ทั้งคู่แล้วครับ ประมาณ 0.9 นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาวัดกันให้ดูนะครับ ว่าแนวทางการซ่อมของเราก็จะประมาณไหนนะครับ ตัวนี้เรายังไม่ได้สรุปว่าเป็นอะไรเสียนะครับ แต่เท่าที่เราจากเราวัดวงจรไฟไปเบื้องต้นนะครับ ก็คือไฟของชุด GPU กับชุดแรมของเขาไม่ออกนะครับ ก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าตัว เราต้องทำไฟชุด CPU ให้ออกก่อนนะครับ ชุดแรมก็อาจจะออกตามนะครับ ผมเพราะหลายๆบอร์ดก็จะเป็นแนวทางแบบนั้นนะครับ คือมันจะมีอันนี้ก็คือจะเป็นไฟชุดแรมนะครับ แต่ไฟชุดแรมมันไม่ออกนะครับเดี๋ยวเราวัดตรงหม้อแปลงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ไม่ต้องกลัวว่ามันร้อนนะครับ เพราะว่า GPU มันไม่ทำงานนะครับ มันจะไม่มีความร้อนนะครับ ครับเนี่ยเห็นป่ะประมาณ 0.9 โวลต์นะครับ อันนี้เป็นหม้อแปลงนี้นะครับ อันนี้หม้อแปลงนี้เป็นหม้อแปลง 12 โวลต์นะครับ 2 โวลต์นะครับ ถ้าเกิดเราจะวัดหม้อแปลงนี้ก็จิ้มข้างๆนี้ก็ได้ครับผม โอเคแล้วจิ้มได้ไหมจิ้มข้างๆนะครับ ไม่งั้นก็ต้องไปจิ้มข้างล่างนะครับ เห็นไหมครับ 0.9 โวลต์นะครับผม ก็คือเราหลังจากเรารอเช็คหมดแล้วนะครับ มันไม่มีอะไรช็อตที่เป็นเขาเรียกว่ามันไม่มีอะไรช็อตที่มันชัดเจนนะครับ พอมันไม่ชัดเจนนะครับ เราก็ต้องทำไปตามแนวทางของเรานะครับ หรือว่าใครจะมีแนวทางมากกว่านี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่ามีวิธีซ่อมที่มันง่ายกว่านี้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับ เราก็จะได้เอาเป็นแนวทางในการซ่อมต่อไปนะครับ พอเรามาเช็คเมนบอร์ดแล้วนะครับ มันก็จะมีแบ่งภาคไฟอยู่ 2 ภาคไฟนะครับ ก็คือภาคไฟ 12 โวลต์นะครับ 12 โวลต์ด้านตรง 6 pin นะครับ 8 pin นะครับ 8 pin เพราะว่ามี 8 รูนะครับ 8 pin แล้วกันนะครับ ก็คือมันก็จะมี 12 โวลต์มาเข้ามาเลี้ยงทั้งฝั่งนี้ทั้งหมดนะครับ จากที่ผมไล่วงจรมา ส่วน 12 โวลต์จากสล็อตข้างล่างนะครับ มันจะเลี้ยงของโซนนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้โซนนี้เราเคลียร์ไปแล้วนะครับ ก็คือเหลืออีก1โซนนะครับ คือโซนนี้นะครับ คือหลังจากเราวัดนะครับ เราคิดว่ามันอาจจะไม่มีไฟไปเลี้ยงตัว IC นะครับ หรือว่าอาจจะมี R ขาด C แตก C ช็อตอะไรประมาณนี้ครับ แต่พอเราเปิดวงจรแล้วนะครับ ก็คือเราไล่เช็คหมดละก็คือไฟมันไม่เข้าไปไฟตอนแรกเราเข้าใจว่าไฟอ่ะ อ๋อไอตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว IC พันนะครับ IC พันสัญญาณหรือเป็นตัวคำสั่งประมาณว่าคำสั่งให้สั่งให้ MOSFET ทำงานอะไรประมาณนี้นะครับคือต้องมีตัว control นะ อันนี้ก็จะเป็นตัว control ย่อยๆอีกทีนะครับ อันนี้ตามความเข้าใจผมนะใครรู้มากกว่าก็เมนมาบอกได้นะครับโอเคตามแนวทางเราต่อนะครับผม ก็คือพอเรามาไล่เช็คนะครับเราคิดว่าIC ตัวนี้มันเสียหรือเปล่าแต่ก่อนที่เราจะสั่งออเดอร์ IC ตัวนี้นะครับ 3567B นะครับเราก็ต้องมาเช็คก่อนนะครับเช็คว่า ตัว IC เนี่ยมีไฟเลี้ยงเข้าไปมันหรือเปล่านะครับเหมือนไฟ เหมือนประมาณว่าเราจะเปิดแสงสว่างของหลอดไฟนะครับเราก็ต้องเปิดสวิตช์มันก่อนเราต้องมีไฟไปเลี้ยงในหลอดไฟถูกต้องไหมครับอันนี้ก็น่าจะหลักการในแนวทางเดียวกันนะก็คือตัวนี้ก็ต้องมีไฟเลี้ยงนะครับผมก็มานั่งหาเปิด schematic ดูนะครับก็คือขาที่39นะครับขาที่39จะเป็นไฟเลี้ยงนะครับคิดว่าถ้ามันไม่มีไฟเลี้ยงเราก็จะได้หาไฟเลี้ยงให้มันนะครับแต่ประเด็นคือเห็นไหมครับอันนี้จะเป็นเงินไอดีทองทองเนี่ยคือผมขูดลาย pin เพื่อวัดไฟนะครับถ้าเกิดเราไปจิ้มที่ตัวขาเลยเนี่ยมันจิ้มยากนะครับเพราะว่าขามันจะค่อนข้างละเอียดนะครับผม เราก็เลยจิ้มที่เราก็เลยต้องขูดลายแล้วก็วัดเอานะครับซึ่งพอเราวัดแล้วเนี่ยไฟมันมีเข้าไปเลี้ยงอยู่นะครับพอมันมีไฟเข้าไปเลี้ยงนะครับแนวทางการซ่อมต่อไปก็ไม่มีอะไรมากเลยนะครับเพราะว่า มันคือเราไม่รู้จะทำอะไรต่อนะครับเพราะว่าตัวนี้เราได้วัดวงจรคร่าวๆหมดแล้วนะครับมันไม่มีอะไรช็อตที่ชัดเจนนะครับแต่มีแค่อย่างเดียวเลยก็คือตัวชุดสัญญาณไฟเนี่ยชุด GPU หรือชุดสัญญาณเนี่ยมันไม่ทำงานนะครับประเด็นคือเราต้องทำให้มันทำงานก็คือเราต้องหาทำยังไงก็ได้นะครับคือให้ชุด GPU มันทำงาน มันก็มีอยู่2อย่างนะครับคือ GPU อาจจะช็อตหรือเปล่าเพราะว่าถ้าเกิดมันช็อตลงกาวขึ้นมาอะไรประมาณนี้นะครับมันก็จะทำให้ GPU ไม่ทำงานก็เป็นไปได้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะไปพูดถึง GPU นะครับเบื้องต้นนะครับเราต้องเปลี่ยน IC ตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อว่าตัดข้อสันนิษฐานไปทีละข้อนะครับเบื้องต้นเราต้องลองเปลี่ยนก่อนถ้าเราเปลี่ยนไม่ได้เนี่ยเราค่อยมาคุยกันเรื่องตัวอื่นแล้วกันนะครับเพราะซึ่งตอนนี้เราต้องทำเป็นเขาเรียกว่าทำเป็น step เป็นแนวทางในการซ่อมนะครับแนวทางการซ่อมของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ของทางผมก็จะเป็นแนวๆแบบนี้ก็คือเราจะลองเสี่ยงนะครับสั่ง IC ตัวนี้มา IC ตัวนี้ก็ค่อนข้างแพงอยู่นะครับตัวนึงก็ประมาณทั้งเกือบ20กว่าเหรียญนะครับจากที่เช็คราคามานะครับ ตัวหนึ่งประมาณ10กว่าเหรียญนะครับ10กว่าเหรียญถ้าตกเท่าไหร่นะครับก็แพงอยู่นะครับแพงอยู่ ก็ค่อนข้าง10กว่าเหรียญครับรู้สึกว่าจะมี2ตัวประมาณ20เหรียญครับหาร2แล้วกันเนาะตีถ้าตัวละประมาณ10เหรียญเนาะตัวหนึ่งก็เท่าไหร่100กว่าบาทมั้ง100 200เนี่ยนะมั้งครับ แต่ก็มันก็ต้องลองสั่งมาเปลี่ยนครับเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่สั่งตัวนี้มาเปลี่ยนเนี่ยมันจะไม่รู้นะครับไม่ใช่ว่าอักอะไรเราก็จะไป เขาเรียกว่าไปเปลี่ยนชิปยังไม่รู้นะครับเพราะชุด GPU เนี่ยมันไฟมันไม่ออกเลยนะครับจากที่เราเคยทำมานะครับ ถ้าเกิดเราทำไฟ GPU ออกได้นะครับโดยมากแล้วบางตัวนะครับไฟแรมมันจะตามมานะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราทำไฟแรมก่อนเนี่ยมันคงจะข้าม step เกินไปเนาะ หรือว่า บางท่านอาจจะรู้มากกว่าเนาะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เท่าที่ดูนะครับ มันเหมือนว่าต้องทำไฟ GPU ก่อนนะครับ หรือจะทำไฟแรมก่อนก็ได้นะครับ แต่ยังไม่เคยทำไฟแรมก่อนนะครับ โดยมากแล้วผมจะทำไฟ GPU ก่อนให้ติดก่อนนะครับ แล้วค่อยไปตามหาไฟแรมที่หลังนะครับ ถ้ามันไม่ติดนะครับ ไอตัวนี้ก็คือเป็นตัว IC Control ไฟแรมนะ GS 7256เนี่ยผมก็ได้สั่ง IC มาแล้วล่ะสั่งมาแต่ของมันยังไม่มานะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีของเนี่ยเราสามารถลองได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้เราไม่มีของเราก็เลยต้องสั่งไปทั้งสอง ไอตัวนี้ผมสั่งไปแล้ว อันนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับ ผมกำลังจะสั่งตัว IC ตัวนี้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางในการซ่อมเฉยๆนะครับ เป็นบอร์ดที่เราไม่ได้ซ่อมได้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าใคร ที่มีแนวทางการซ่อมของแต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ คือ เราทำมาเป็นอย่างนี้นะครับ คือไล่ไฟเป็นชุดๆไปเหมือนเราซ่อมโน้ตบุ๊กนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะทำเราก็ต้องเช็คระบบไฟก่อน ซึ่งตัวนี้ก็ต้องรอสั่งอะไรต่อไปแล้วกันนะครับ เพราะว่าจากที่เราเช็คเนี่ยมันก็มีไฟไปเลี้ยงที่ตัว IC แล้วนะครับ ถ้าเกิด IC มันเสียเนี่ยมันก็อาจจะมีความเป็นไปได้นะครับ คือตัวไม่ทำงานพอตัวไม่ทำงานมันก็ไม่สั่งระบบนะครับผม ส่วน GS เนี่ยส่วนชุดไฟแรมอันนี้ไม่ใช่ปัญหาครับเพราะสั่งอะไรไปแล้ว แต่มันยังไม่มา ก็เลยยังไม่ได้ลองให้ดูนะครับ ก็นี่เป็นแนวทางในการซ่อมแล้วก่อนนะครับ ส่วนภาพอื่นๆเนี่ยคือเราไม่มีตัวไหนชัดเจนนะครับ ที่ว่ามันจะช็อตให้เรามองเห็นนะครับ คือวัดตรงไหนก็ไม่มีช็อตนะครับ ก็ มันก็อาจจะมีนะครับบางบอร์ดนะครับที่เราเคยเจอนะครับ มันมีสีฟิลเตอร์ประมาณนี้ครับช็อตนะครับ พอมันช็อตนะครับ มันก็ทำให้ตัว GPU ไม่ทำงาน ก็มีนะครับมีเคยเจออยู่ครับ แต่อันนั้นมันมองเห็นด้วยตานะครับ เราสามารถมองเห็นด้วยตาเลย แต่ประเด็นคือบอร์ดนี้มันมองไม่เห็นไงครับพอมันมองไม่เห็นเราก็ต้องทำไปเขาเรียกตามแนวทางของเราไปก่อนแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ดูท่าทางจะไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่นะครับ ก็เอาไปเป็นแนวทางการซ่อมแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อยากจะหัดซ่อมหรือว่าเพิ่งจะเริ่มทางซ่อมนะครับ ก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับ คงจะ ไม่มีประโยชน์นะครับ คลิปนี้ก็เอามาลงไว้ขำๆแล้วกันนะครับ โอเค ก็ใครชอบก็กดติดตามกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเป็นยังไงก็ไว้เจอคลิปงานซ่อมในคลิปต่อไปแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ